กับเด็กน้อยหายสำนักงาน <laughs> เอา บอกไปว่ามากกัน คือบอกคองเนาะ สำนักงาน <laughs> สำนักงาน นะครับ พัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์ครับผม นะครับในผมจะให้ดูใช่ไหมเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ดูนะ เดี๋ยวผมจะให้ดูเดี๋ยวผมเปิดให้ใหม่นะ ผมจะให้ดูชัดๆเลย เนี่ย เดี๋ยวผมจะให้ดูนะเดี๋ยวจะ หาว่าผมพูดเล่น อ้าวไปคลิก ที่อ่านตัวเองทิ้งซะงั้นนะ <laughs> อ้าวนะโอ้ขอบคุณมากครับแอดแอดสดา เดี๋ยวผมจะให้ดูนะโอ้โหอันนี้เนี่ยขอบคุณมากเลยครับมันเป็น เพจของ สำนักงานด้วยนะเดี๋ยวผมจะขยายกัน ขยายกันนะครับ มันมีชื่อคนไหมมันมีชื่อคนไหม เดี๋ยวผมจะให้ดูนะ ทำยังไงอ่ะ ผมเคยเห็น เจ้าปู่เขาชอบทำแบบนี้ อ่าดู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  ผมพยายามหลีกเลี่ยงชื่อคนนะครับ เห็นยังครับเห็นยังครับเห็นยังครับ สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดมุกดาหารครับประกาศในวันที่สิบสอง พฤษภาคมสองพันยี่สิบเวลา สิบสี่นาฬิกา สิบสี่คือบ่าย บ่ายสอง เก้านาทีครับ ท่านทนายครับท่านทนายครับทราบแล้วเปลี่ยนทราบแล้วเปลี่ยนชัดเจนไหมชัดเจนไหม เนื่องจากมันมีชื่อเด็กนะครับผมก็เลยไม่อยากให้เห็นนะครับ งามงานงอกงานงอกแล้วงานงอกแล้วงานงอกแล้ว <laughs> ชัดไหมครับ ถ้าใครเห็นชัดแล้ว กดหัวใจรัวๆครับ เพื่อส่งคนเหล่านี้ที่ทำหลักฐานใหม่ทั้งหมด ที่ให้มีลุงพลอยู่ ให้มันได้รับบาปกรรมในเร็ววัน ชัดเจนนะฮะผมถามฮะ เพจทางราชการแบบนี้ จะโกหกได้ไหม จะบอกนะว่าลุงพลไปเป็นคนโพสต์ อ่าลุงพลโพสต์ก็ดีครับ เพราะว่ามันยืนยันว่าน้องหายไปแล้วอ่ะ ไม่แปลกครับที่มีน้าคนหนึ่งหายไปจากโลกเลยครับ ไม่แปลกครับ มีน้าคนหนึ่งหายไปจากโลกนี้เลย ซวยอ่ะ ซวยสินี่คือสำนักงานของทางราชการนะครับ ร่วมเพราะว่าต้องตกใจครับ เพราะว่ามีเกี่ยวกับเด็กหายครับ ทุกฝ่ายก็อยากร่วมด้วยช่วยกัน ประกาศคนหายน้องจุดๆอายุสามขวบหายจากบ้านกกอกตำบลกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารเวลาในวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมสองห้าหกสามเวลา ศูนย์เก้าจุดศูนย์ศูนย์ น พบถ้าพบเด็กให้แจ้งมาที่ ศูนย์หกสอง จุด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 จากนั้นเขาก็แคปภาพ แคปภาพคนอื่นเพื่อเพื่อยืนยันสำนักงานพัฒนาเขาก็แคปภาพคนอื่นมาเพื่อยืนยันว่าเขาไม่ได้โกหกเนี่ยมันทำต่อต่อกันไปเรื่อยๆทีนี้ก็เวรกรรมใครมันจะโดนเนาะลุงพลรอดบริบูรณ์คือเมื่อทีมทนายได้ทำดีแล้วนะครับก็คือหาพยานในในกกอกมาไว้เพื่อใครเป็นพยานในวันที่สิบเอ็ดวันที่สิบเอ็ดเห็นอะไรบ้างในในบ้านกกอกก็มีพยานมาหมดแล้ววันที่สิบสองก็มีพยานวันที่สิบสามก็มีพยานวันที่สิบสี่ก็มีพยาน เมื่อมีพยานหนักแน่นว่าน้องหายก่อนเก้าโมงแล้วก็เอาเพจ ข้อมูลแบบนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่า พยานในกกอกเนี่ย ได้นำข้อมูลเหล่านี้ไปด้วยไหม แต่เขามีข้อเขามีหลักฐานของเขา เราไม่รู้ว่าหลักฐานอะไร นะครับ จากนั้นก็ยังมีเออไม่อยากพูดนะครับก็คือมี เจ้าหน้าที่ของรัฐอยู่ในกกอกก็ได้ไปให้ข้อมูลสำคัญ ได้ไปให้ข้อมูลสำคัญนะครับเรียกว่าผู้นำท้องถิ่นนะครับก็ได้ไปให้ข้อมูลสำคัญ แม้ท่านเป็นอดีตนะครับ ยังมีอีกเต็มไปหมดครับ แล้วคุณยังจะมั่นใจว่าลุงพลจะจะมีความผิด คุณเอาอะไรมามั่นใจอ่ะ หรือคุณเบลอไปแล้วเนี่ย คุณ error ไปแล้วอ่ะ คุณเครียด error นี่ฮะมั่นใจแล้วใช่ไหมฮะคุณ ลุงพลดูอยู่ไหมเนี่ย ลุงพลเป็นคนมีบุญ แต่เขาต้องมาเจอโชคชะตาแบบนี้แล้วเขาจะ present ของเขาออกมา เออผมนึกได้มีคนมาเม้นผม เขาคงไปเห็นข้อมูลจาก ยูทูบเบอร์ที่มีคำว่า จี จี เขาบอกอะไรครับคือเขาจะมาบอกข่าวผมเนี่ยแหละว่าไอ้คน จี จี เนี่ย เขาเพิ่งนึกได้ว่าลุงพล มีพิรุธ เขาเพิ่งนึกได้ว่า ลุงพล แกล้งเป็นคนดี ช่วยเหลือสังคม แล้วก็เขาเพิ่งนึกได้ว่าเป็นคนมีพิรุธ มีคนมามา มามาเม้นให้ผมเห็นนะฮะ ก็คงไปได้ข้อมูลจากทางนู้นผมก็เออขำเลยนะ ประมาณว่าเฮ้ย เนี่ยเขาจะตัดศาลจะศาลชั้นต้นจะตัดสินแล้วมึงมึงเพิ่งนึกได้เหรอ นะครับ อย่างฮาเลยนะครับ ชัดเจนนะฮะโอ้โหครับ ขอบคุณนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวมีภาพ อ๋อ มีภาพอันนี้นะครับ มาจากสำนักข่าวช่องหนึ่งนะครับ ช่องที่มันเป็นเครื่องหมายแบบนี้ สามสิบ สามสิบกว่านะครับ เอช ดี ภาพนี้มันเป็นช่องติดไว้แล้วภาพ มีสามีภรรยานั่งแล้วก็มีไมค์จ่อ แล้วในภาพนะครับในช่องเขาก็เขียนอย่างนี้ครับในช่องเขาเขียนอย่างนี้ เดี๋ยวผมจะ เออผมนึกได้ละวิธี เจ้าปู่ก็ทำเงี้ย ไม่ให้เห็นคนนะครับไม่เห็นคนนะ เห็นไหมครับเห็นไหม เป็นไงเป็นไงเป็นไงล่ะงานเข้างานงอกงานงอกอีกแล้วงานงอกอีกแล้ว <laughs> เห็นไหมครับนะใครใครเห็นกดหนึ่งครับใครเห็นกดหนึ่งครับ งานงอกอีกแล้วงานงอกอีกแล้ว จริงๆเขาอ่ะสร้างหลักฐานไว้เองเยอะเลยนะครับ หลักฐานที่เขาทำไว้เนี่ย มันทำร้ายเขาด้วยนะครับ นะฮะ เออนะครับ เพจแจ้งหายเจ็ดโมงครึ่งถึงเก้าโมงแต่มาแจ้งจับลุงพลว่าไปทำให้น้องหายเนี่ยลุงพลเป็นคนทำให้น้องหายครับเวลาเก้าโมงสี่สิบห้า <laughs> เออ คือคือเรื่องมันตลกมันผิดสดานขนาดเนี้ย ไอ้คน ทำเรื่องอย่างเงี้ยมันไม่งงตัวเองเหรอครับ มันไม่งงตัวเองเหรอ อีกคนหนึ่งเรียกว่านั่งทามาชีน ไปบอกน้องหาย จริงๆจะบอกก่อนนั่นแหละคุณควรจะบอกว่าเอ่อตอนนี้ผมตอนนี้ดิฉันพิมพ์อยู่นะเวลาประมาณเจ็ดโมงครึ่งนะคะ เชื่อเชื่อดิฉันเถอะค่ะลุงพลจะอุ้มเด็กตอนเก้าโมงสี่สิบห้านะคะ ลุงพลจะอุ้มเด็กตอนเก้าโมงสี่สิบห้านะคะ ดิฉันมาโพสต์ก่อนล่วงหน้า <laughs> นะฮะ คดีอีหยังวะเนี่ยฮะมึงผมมึงเฮ็ดอีหยังกันนี่ มึงปกปิดกันเองบ่ ปกปิดกันเองเหรอ แล้วมึงสะเพร่าทิ้งร่องรอยหลักฐานเต็มไปหมดเลย เขามันสูงนะ ไม่ชอบขึ้นเขาเขามันสูง เออแต่มีคนบอกว่าตอนแรกมีบอกว่าไม่เคยขึ้นเขา พอมีคนบอกว่าเห็นก็บอกอ้าขึ้น แค่ขึ้นไปช่วงเช้าวันที่สิบสองเองแล้วก็รีบลงมา คำถามคือน้องหายวันที่สิบเอ็ด แล้วไปเก็บเห็ดเช้าวันที่สิบสองเหรอ น้องหายวันที่สิบเอ็ดแต่ไปเก็บเห็ดวันที่สิบสองเหรอครับ แล้วคุณตอบว่าคุณขึ้นเขาไปทำไมครับ อย่าลืมนะครับคำอื่นมันมันค้ำคอคุณอยู่ อันนี้ยืนยันว่าคุณขึ้นเขาวันที่สิบสองแล้วนะ คุณขึ้นเขาตั้งแต่เช้ามืด เช้ามืดครับผมคุณมีสาระสำคัญอะไรไปขึ้นเช้ามืดครับ เผื่อคุณตกเขามาตายทำไง เช้ามืดครับ เช้าสว่างไม่ได้เหรอ เช้าสว่างไม่ได้ทำไมคุณไปเช้ามืดอ่ะ คุณรีบไปไหนฮะกลัวเห็ดมันจะบานก่อนเหรอ ถ้า ถ้าสายนิดนึงเห็ดมันจะบานเหรอ คุณ ทำตัวเองทั้งนั้นเลยคุณทำปริศนาไว้หมด หายไปที่สิบเอ็ดขึ้นไปเช้ามืดที่สิบสองแล้วไปเซลฟี่ เซลฟี่ไม่พอครับยังโพสต์สู่สาธารณะ โดยทุกคนก็ยังงงว่าวัตถุประสงค์ของเขาคืออะไร วัตถุประสงค์ของเขาเพื่อจะบอกอะไร พวกเราก็ยังงงอยู่เขาเขาจะบอกอะไรวะเนี่ย มันเสี่ยงนะมันเสี่ยงตัวเองนะครับ พอหลังๆมาพูดเฉยเลยเขามันสูงไม่เคยไม่เคยขึ้นเขาไม่ชอบขึ้นเขา มีคนถามมีนักข่าวถามนะครับว่า คุณแม่ ได้ฆ่าลูกแล้วก็เอาศพขึ้นไปเปล่า ไม่ไม่อะค่ะ ไม่ชอบขึ้นเขา ไม่อะค่ะไม่ชอบขึ้นเขา <laughs> ไม่ได้ถามว่าคุณชอบหรือไม่ชอบ เขาถามว่าคุณเอาขึ้นไปไหม คุณพยายามที่จะโกหกสองครั้ง ในคำถามเดียว มันพีมีพิรุษนะครับ ไม่อาขาดจบครับครับ คุณไม่ต้องไปสร้อยขึ้นมาอีกว่าไม่ชอบขึ้นเขา มันเหมือนพยายามจะปกปิดคำแรก มันเหมือนพยายามจะปกปิดคำแรกอีก เดี๋ยวกลัวคนสงสัยคำแรกคุณก็เลยมาซ้ำคำสองเพื่อปฏิเสธ ซึ่งมันผิดปกติ เหมือนเจตนาจะปิดคำแรกด้วยการโกหกคำสอง เขาไม่อยากรู้หรอกว่าคุณชอบขึ้นหรือไม่ขึ้นเขาถามว่าได้เอาขึ้นไปไหม เขาก็มีการหลักถามตรงๆทำไมเขาต้องถามตรงๆอย่างนี้ครับ เพื่อเขาจะเช็คไหวพริบครับเพื่อจะเช็คไหวพริบ ถ้าเกิดว่าเอาไปปุ๊บเนี่ยมันจะอึกอักอึกอัก แต่ถ้าไม่รู้เรื่องก็เขาจะตอบไม่ค่ะจบ ง่ายๆ เปิดประตู <laughs> อีกคนหนึ่งก็นั่ง นั่ง time machine โดเรมอนไปโพสต์ครับ โพสต์ก่อนเด็กหายพวกคุณทำอะไรกันครับเนี่ยพวกคุณทำอะไรกัน โคตรฮาเลยฮะ ชัดเจนเลยวันนี้นะครับชัดเจนมากๆนะครับขอบคุณมากเลยครับหนึ่งชั่วโมงเลยเนาะ ชัดเจนมากๆครับ ผมบอกว่า พาคุณย้อนไปวันที่สิบเอ็ด สิบสอง ได้สาระมากๆเลย ได้สาระมากๆลุงพลเป็นไงฮะลุงพลยิ้มเลยครับ ยิ้มมีความสุขครับลุงพลลุงพลตอนแรกลุงพลไม่กล้า หรือพูดไปก็ไม่มีใครเชื่อ ลุงพลจึงไม่พูด รอวันที่ได้ขึ้นศาล ฝ่ายจำเลยนี่ครับได้ทำหน้าที่ของตัวเอง ไม่แปลกที่ลุงพลโล่งครับไม่แปลกที่ป้าแตนโล่งครับ มันเป็นอย่างนี้ ผมเคยพูดนะว่าคำว่าโล่งเนี่ย ไม่ได้หมายความว่าลุงพลเป็นคนทำแล้วไปโกหกศาลแล้วก็รู้สึกโล่งไม่มีหรอกครับ คนยิ่งไปโกหกศาลยิ่งเครียดครับ มันชัดเจนหมดเลย นะฮะ <laughs> เออวันนี้ชัดเจนมากนะชัดเจนมากๆเลยนะครับขอบคุณนะครับข้อมูลจากแอดโซดานะครับแล้วก็ทุกคนนะครับ เรา เหมือนกับว่าเรากลับมาแล้วก็เก็บสแปร์ เก็บสแปร์ เก็บสัญลักษณ์ต่างๆไว้เผื่อเราลืม ยิ่ง มาค้นหาวันเกิดเหตุเรายิ่งชัดเจน ชัดเจนมาก ไม่ได้ขึ้นเขาพอเขาบอกว่ามีเห็นขึ้นก็บอกว่าขึ้น ไม่ได้เข้าบ้านไม่ได้กลับมาบ้านอยู่แต่นาพอมีคนเห็นว่า มีการขับรถสวนอ้าวเห็นก็เห็น คืออะไรของเขาเนี่ย อะไรของเขาเนี่ย แล้วจะให้ผมเชื่อคุณได้ไงคุณกลับไปกลับมาเนี่ยเดี๋ยวก็หลับเดี๋ยวก็ไม่หลับ เดี๋ยวก็ไม่ขึ้นเขาเดี๋ยวก็ขึ้น ไม่ได้กลับบ้านเดี๋ยวก็กลับ เรียกว่าโป๊ะแตกทุกเรื่อง โป๊ะแตกทุกเรื่อง นะคนที่มาที่หลังนะครับยืนยันนะครับว่าผมให้เห็นว่า เวลาน้องหายเนี่ยแล้วก็การประกาศน้องหายเนี่ย ในวันที่สิบสองจริงๆคนประกาศจริงๆน่าจะวันที่ สิบเอ็ดได้มั้งหรือยังไง ผมไม่แน่ใจถ้าผมจำเดิมมันหาภาพนั้นไม่เจอที่ยืนยันเวลา ผมจำได้ว่าสิบโมง หรือสิบเอ็ดโมงนี่แหละวันที่สิบเอ็ด มันเหมือนคนกำลังที่อ้างว่ากำลังกลับมาจากซื้อหนูอะ นะครับ แต่ก็มีการโพสต์ต่อๆกันมาเรื่อยๆนะครับโพสต์ซ้ำโพสต์ซ้ำการโพสต์ซ้ำเนี่ยแสดงว่าการยืนยันมันมีการอัปเดตด้วยมันมีการอัปเดตแสดงว่ามันยืนยันว่ายังไม่หาย เอ้ยยังไม่เจอยังไม่เจอยังไม่เจอ ที่ดิ้นไม่ได้ก็คือเพจของทางการครับ แล้วก็ ของ เพจ เพจเองก็เหมือนเอามาขยาย เพจเองก็เหมือนเอามาซ้ำ ที่สำคัญที่สุดคือสำนักงานพัฒนา สังคม การพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์มุกดาหารเอามาโพสต์ซ้ำอีก อันนี้อันนี้ยืนยันเลย เก้าโมง การที่เพจทางราชการจะนำเรื่องใดๆมาโพสต์เนี่ยต้องเช็คดีๆ นะครับก็ยืนยันว่า มีเหตุมีผล นะครับ เขาต้องโชว์โทรเช็คเขาต้องอะไรเช็คเนี่ยนะครับ เพื่อจะช่วยกันประกาศหาเด็ก นั่นคือการเป็นการมัด ว่าน้องหายก่อนเก้าโมง ทีนี้คุณจะทำยังไงเพราะคุณใช้วิธีการมโน ไปเองว่า ขยับน้องหายไปเนี่ยมโนไปเอง จบไหมล่ะงานนี้ งานงอกนะครับขอบคุณมากครับสี่ร้อยสองท่านนะครับกำลังดูอยู่แล้วก็ ส่วนคนกดไลค์ก็อยู่ห้าร้อยนะครับอยู่ห้าร้อยนะครับวันนี้เนาะนะครับ ก็เป็นวันอาทิตย์นะครับพรุ่งนี้ก็เป็นวันจันทร์ นะก็ไม่รู้จะบอกยังไงนะ ก็ไม่รู้จะบอกทำไมวันอาทิตย์ก็เป็นเป็นวันจันทร์ หมายความว่าวันทำงานของพวกเรานะครับเดี๋ยวผมก็จะ เตรียมตัวนะครับ นะครับพรุ่งนี้คุมสอบด้วยนะครับพรุ่งนี้ดูแลเรื่องสอบนะครับไม่ได้คุมนะช่วยประสานงานการสอบนะครับ ก็ขอบคุณนะ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ไว้วางใจอาจารย์มาชมอาจารย์เล่า ข่าวต่างๆนะครับหวังว่าพวกท่านจะได้ข่าว ได้มั่นใจว่าลุงพลของเราบริสุทธิ์ ลุงพลของเราบริสุทธิ์ รออย่างเป็นทางการเท่านั้นนะแต่รออีกสองวันนะครับอยู่ประมาณยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดนะครับก็ ผมเขียนไว้แล้วว่า เลยวันที่ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดเนี่ยจะมีคนดิ้นเนี่ย ดิ้นแบบว่าดิ้นทั้งวันทั้งคืนเนี่ย นะครับ ก็พอเราฟังแบบนี้ เด็กหายก่อนเก้าโมงอ่ะ แสดงว่าคุณ จงใจที่จะให้เป็นลุงพลจริงๆโดยคุณไม่มีความเมตตาลุงพลเลย อันนี้น่ากลัวมากนะครับนะครับ ก็ทุกอย่างเป็นไปตามกรรมเนาะโอเคครับแล้วเจอกันใหม่นะครับขอบคุณแอดมินที่น่ารักทุกคนนะครับวันนี้ใส่ยาวๆเลยแทบไม่ได้อ่านชื่อคนเลยนะต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ